เอื้องช้างน้าวจะเป็นลักษณะ ต้นที่มี ลำที่ยาวสูง เป็นไม้กอเป็นพุ่ม ซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่ชอบอยู่ในแดด สวัสดีค่ะทุกท่าน ติ๊กพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้เอื้องช้างน้าว กระถางลำต้นนี้มีขนาดที่ใหญ่มากเลยนะคะ ลำตั้ง เป็นกอ กอเริ่มแตกกอใหญ่สวยมากเลยนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาแบ่งหน่อ เอื้องช้างน้าวปลูกลงภาชนะปลูกใหม่ มาชมกันเลยค่ะ เรามาดูเอื้องช้างน้าวในต้นนี้นะคะ ลักษณะของ กิ่งของเขา เรามาดูกิ่งนี้เลยนะคะ ที่พาทุกท่าน นี่เลยนะคะ นี่เป็นกิ่งที่มีการแตกรากลักษณะแบบนี้ เราก็จะเด็ด นี่เลยนะคะ เด็ดออก จากกิ่งนี้ออก นี่เลยนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะนำไปปลูกลงภาชนะปลูกใหม่ แบบง่ายดายเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกระถางภาชนะ ที่นำมาใช้เป็นรูโปร่งโล่งนะคะ เราก็จะนี่เลยนะคะ ตั้งวางไว้ บนกระถางแบบนี้เลย แล้วเครื่องปลูกที่ติ๊กจะนำมาใช้ อย่างช้างน้าวจะเป็นไม้ ที่มีการ แตกรากฟูฟ่อง โดยที่เราดึงออกจากลำต้นเมื่อกี้นะคะ แล้วเราจะปลูกลงภาชนะปลูกใหม่เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโต ที่ไวและก็สวยงามนะคะ เครื่องปลูกนี่เลยนะคะ ติ๊กจะใช้เป็นถ่าน ถ่านหุงต้มนี้เราก็จะวางตรงนี้เลยนะคะ ตรงกระถาง เราก็จะวางใส่ลงไป ใน นี่เลยนะคะ ซึ่งเอื้องช้างน้าวจะเป็นไม้ที่ปลูกง่าย มีการเจริญเติบโตไวและก็ น้อยที่จะมีโรคมาแทรกซ้อนนะคะ เราก็จะใช้ถ่านเป็นเครื่องปลูกของเขา ถ่านหุงต้มเป็นเครื่องปลูกที่ดีในการช่วยอุ้มน้ำนะคะ แล้วก็ลดอัตราการเป็นเชื้อราได้เป็นอย่างดี เพราะว่าถ่านหุงต้มเป็นที่ระบายน้ำได้เป็นอย่างดี ที่สวนนี้ก็จะใช้เป็นหลักๆเลยนะคะ ในการปลูกขยายกล้วยไม้นะคะ แล้วก็จะใส่พอประมาณพอดี เพื่อที่จะช่วยอุ้มน้ำ จะเป็นนี่เลยนะคะ เราก็จะได้กระถางเอื้องช้างน้าว ในกระถางใหม่ที่มีลักษณะที่ดูสวยงามนะคะ จากเดิมจะอยู่ในต้นที่มีลักษณะแตกรากออกในต้นเก่า เราก็นำมาปลูกลงภาชนะปลูกกระถางใหม่ ดูสวยงามงามตามากเลยนะคะ นี่ก็เป็นการปลูกที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ สำหรับกล้วยไม้ การขยายพันธุ์พืชต่างๆนานา ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชม และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ